นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าไม่เคยปีนต้นไม้จะโอ้อวดอย่างไรก็ได้ข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่าบุคคลที่ไม่เคยปีนต้นไม้จะโอ้อวดว่าไม่เคยตกจากต้นไม้เลยสักครั้งเดียว Ludwig Klages นี่คือข้อความสั้นๆที่ได้ใจความที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาแน่นอนว่ามีหลายข้อความมากในโลกใบนี้แต่ข้อความนี้กำลังบ่งบอกว่าเรากำลังอยู่บนสังคมที่กำลังโอ้อวดในสิ่งที่ไม่เคยทำมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถ้าเกิดสมมุติเราเห็นโซเชียลมีเดียหรือว่าการที่เราได้เสพสื่อในทุกๆวันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคนหลายๆคนเนี่ยกำลังพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำกำลังเล่าเรื่องในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเจอรวมถึงกำลังให้คำปรึกษาในจุดๆที่เราไม่เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไรด้วยตัวผมเองการที่ผมจะมาเป็นที่ปรึกษาอย่างแรกเลยคือผมพยายามสังเกตตัวเองให้มากที่สุดพยายามสวมรองเท้าเดียวกับคนอื่นพยายามสวมแว่นตาเดียวกับคนที่เขามาปรึกษากับผมนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้เลือกทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะเข้าใจคนคนหนึ่งที่เราไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรทั้งนั้นแล้วนั่นคือความเป็นจริงของชีวิตว่าเราควรที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือเราควรจะสวมรองเท้าเดียวกันก่อนไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเจ็บปวดแล้วก็มีความสุขมากน้อยเพียงใดผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าสิ่งหนึ่งที่เรามักจะขาดการตระหนักรู้ไปอย่างมากมายก็คือการเรียนรู้ตามความเป็นจริงคนที่ล้มแล้วลุกคือคนที่สร้างคุณค่าได้จริงแน่นอนก็เปรียบเหมือนการที่เรามักจะคุยโมโอ้อวดว่าเราปีนต้นไม้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้โดยหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยปีนต้นไม้สักครั้งเดียวการที่เราไม่เคยปีนต้นไม้สักครั้งเดียวเราจะไม่สามารถโอ้อวดได้อย่างเถนตรงจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติคนที่ปีนต้นไม้เก่งเขาย่อมล้มจากต้นไม้ไม่รู้มากี่ครั้งแล้วนั่นคือความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกคนที่เดินทางย่อมเดินทางผิดย่อมหลงทางย่อมเจออุปสรรคขวากหนามมากมายใครที่ประสบความสำเร็จหรือใครที่กำลังเจอบางสิ่งที่ง่ายดายเกินกว่าที่มันควรจะเป็นคุณจงระลึกรู้อยู่เสมอว่าคุณอาจจะกำลังเดินมาผิดทางหรือไม่ก็คุณไม่สามารถเรียนรู้ความสำเร็จได้อย่างแท้จริงวันหนึ่งคุณปีนต้นไม้ได้อย่างไรคุณก็ไม่รู้คุณลงมาจากต้นไม้อย่างไรคุณก็ไม่รู้แล้วคุณจะไปสอนคนอื่นได้อย่างไรนั่นคือความหมายแท้จริงของข้อความนี้ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างว่าเราจงเรียนรู้ให้มากสังเกตการให้บ่อยครั้งนั่นคือหน้าที่ของเราทุกๆคนที่เราจะเป็นกูรูเป็นนักปราชญ์แถมยังเป็นปรมาจารย์ในเรื่องเรื่องนั้นแต่ถึงแม้คุณจะไม่ได้เก่งกาจสามารถกับการปีนต้นไม้ หรือว่าการทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอแค่เพียงคุณรู้ว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณทำสิ่งนี้แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดี สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุได้อย่างแท้จริง หลายคนที่กำลังพูดในสิ่งที่เขาเหล่านั้นไม่เคยประสบพบเจอ ก็ไม่ต่างอะไรกับปลาที่ไม่เคยอยู่บนบก แต่ก็นึกฝันไปว่าบนบกจะเป็นอย่างไรกัน แน่นอนว่าการที่เราเป็นปลาเนี่ยเราจะไปถามเต่าบนบกไม่ได้หรอกว่าบนบกมันเป็นอย่างไร เพราะเราไม่เคยขึ้นไปบนบก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อความเปรียบเทียบเพื่อให้เราเห็นภาพว่าสิ่งที่เหนือชั้นกว่าสิ่งที่อยู่สูงกว่าเราไม่สามารถเห็นได้ แต่กลับกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่สูงกว่าเราสามารถเห็นสิ่งที่ลดหลั่นลงมาได้ อันนี้ความเป็นจริงอยู่แล้ว เมื่อไรก็ตามที่เราใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ และเราก็ค่อยๆเรียนรู้ในเรื่องของลำดับเรื่องของชนชั้น เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วการให้เราทำในสิ่งที่ทุกวันนี้เราทำอยู่เนี่ย เราก็จะมองไม่เห็นบางสิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะคาดหวังเอาไว้ได้ บางคนที่มีความทุกข์เขาก็ไม่เข้าใจว่าคนที่มีความสุขนั้นเป็นยังไง คนที่เป็นซึมเศร้าอยู่แล้วโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่ากดดัน ความเครียด และเขาก็ไม่มีทางออกกับชีวิต แน่นอนต่อให้คนที่ไม่เคยเป็นซึมเศร้าพูดยังไงก็ตามแต่ คนที่เป็นซึมเศร้านั้นก็กลับจะมองว่าไม่มีใครเข้าใจเขาจริงๆสักคน เพราะแน่นอนว่าการที่เขาเป็นอยู่ณจุดๆนั้น มันเป็นจุดที่ทำให้เราไม่เข้าใจเขาอย่างแท้จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามนึกถึงผู้คนรอบข้าง พยายามสังเกตการ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยเจอภาวะ depressed ภาวะอารมณ์ที่มันกดดันดิ่ง แต่เราอาจจะคิดว่านั่นคือสิ่งที่หนักที่สุดสำหรับเรา ถ้าเกิดสมมุติว่าการเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันจะดิ่งนานกว่านั้น แล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นคือความหมายที่ผมพยายามใช้การเปรียบเทียบ ว่าเราต้องสังเกตอารมณ์ เหมือนจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นปลาที่กำลังขึ้นมองบนบก แล้วเราก็พยายามจินตนาการ ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะต้องเป็นบนบกแบบนั้นแบบนี้ แต่อย่างน้อยเราได้เห็น เราก็ยังพอจะรู้บ้าง อ๋อ บนบกมันมีทราย บนบกมันมีต้นไม้ บนบกมันมีนก มันมีสัตว์อื่นมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ แต่เราอาจจะยังไม่ได้สัมผัสมันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังเพียงพอให้เราจะเข้าใจจิตใจผู้อื่นได้บ้างไม่มากก็น้อย และนี่คือสิ่งที่มันช่วยให้เราเสริมสร้างจินตนาการมากยิ่งขึ้น การคุยโวโอ้อวดไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างเสริมสติปัญญาแต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นตัวทำลายความคิดในระยะยาวด้วยซ้ำไป หลายคนยังติดนิสัยความเป็นเด็ก มีขนมแบบใหม่มา มีเกมรุ่นใหม่มา ก็มาคุยโมโอ้อวดกัน ฉันมีนั่น ฉันมีนี่ ฉันมีนู่น สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะนิสัยแบบเด็ก ก็คือการที่เรามีอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะบอกให้เขารับรู้ อยากให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เรามีและเราเป็น แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดสมมติเราโตมากยิ่งขึ้น เราจะเรียนรู้เรื่องของการรับฟังผู้อื่น รวมถึงเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเรามากยิ่งขึ้น และนี่คือทักษะที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนจะพึงมี เพราะจริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเรียนรู้ทักษะอะไร เมื่อเขาเติบโตมากยิ่งขึ้น และนั่นคือความหมายว่าเราต้องเรียนรู้ทักษะที่มีประโยชน์ต่ออนาคตให้มากที่สุด ไม่ว่าการจะเป็นคนจริง ทำจริง แล้วก็พูดจริง หรือแม้กระทั่งการที่เราทำอะไรก็ตามแต่ เราควรที่จะมีประสบการณ์แบบนั้นอย่างแท้จริง นั่นคือจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีความสุขแล้วก็สามารถให้คนยอมรับเราได้มากยิ่งขึ้นเรียนรู้กับสิ่งที่เราได้ทดลองเท่านั้นหากเรายังไม่ได้ทดสอบสิ่งใดสิ่งนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่สมมติฐานเฉยๆยังไม่ได้ยืนยันว่าถูกต้องทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็ตามแต่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทดลองจริงๆนั่นคือ final และแล้วก็เป็นด่านสุดท้ายที่เราทุกคนต้องผ่านถ้าเราเรียนรู้เรื่องทุกข์ไม่ว่าจะมดกัดหรือยุงกัดมันก็คือความทุกข์มันคือความเจ็บปวดมันคือความที่เราอยากที่จะให้มันจบไปแต่แน่นอนว่าชีวิตมันมี detail มากกว่านั้นรายละเอียดนั้นมันสำคัญมากกว่าอะไรทั้งหมดทั้งมวลรายละเอียดจะทำให้เรามีความลุ่มลึกมีความเข้าใจแถมมีการต่อยอดแล้วก็แตกย่อยจากประสบการณ์นั้นๆต่อไปอีกบางคนไม่มีทักษะของการมองภาพรวมแบบการเชื่อมโยงคือหมายความว่าเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นอีกสิ่งหนึ่งก็จะมีผลเหมือนกันหรือแม้กระทั่งความรักการงานการเงินมันเชื่อมโยงกันไม่ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งจริงๆผมก็มีทักษะนี้อย่างโดดเด่นผมจึงอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติใครมีเนี่ยคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความรักคุณอาจจะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีในระดับหนึ่งเลยเพียงเพราะว่าคุณสามารถเห็นการเชื่อมโยงของบางสิ่งคุณรู้ว่านกร้องเพราะอะไรคุณรู้ว่าวันนี้กบร้องเพราะอะไรสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้สังเกตให้เราได้เรียนรู้กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นพอเรามีความรู้พอเราสังเกตมากเราก็ย่อมมีความเข้าใจมากตามมาสุดท้ายนี้ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่จะต้องเคยล้มเหลวมาด้วยกันทั้งนั้นหากใครไม่เคยล้มเหลวนั่นจะหมายถึงเขายังไม่ได้ลิ้มรสความสำเร็จอย่างแท้จริงเหตุผลนี้สำคัญที่สุดและผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญหากเราไม่เคยล้มเหลวเราจะรู้ได้อย่างไรว่าความผิดพลาดนั้นอยู่ตรงไหนความสำเร็จนั้นได้มาโดยยากถ้าเกิดสมมติมันกลับกลายเป็นว่ามันได้มาโดยง่ายนั่นคือจะเป็นกับดักที่รุนแรงที่สุดและก็ร้ายแรงมากๆหากถ้าเกิดสมมติความเป็นจริงนั้นเกิดขึ้นมาตามที่ผมได้คิดเอาไว้ว่าความสำเร็จนั้นเกิดมาได้โดยง่ายจุดบอดหรือว่าจุดผิดพลาดจะสูงมากตามมาผมคิดว่าการเปรียบเทียบนี้ก็คงเหมือนเด็กทารกที่กำลังหัดเดินแต่เขาไม่เคยล้มเลยแน่นอนถึงเขาหัดเดินแล้วเขาไม่เคยล้มเขาย่อมอยากจะวิ่งอยากจะเดินเล่นไปไกลแต่แน่นอนว่าความอันตรายมันก็ย่อมเกิดขึ้นยิ่งเด็กทารกเดินได้เร็วเดินได้เก่งพูดได้เก่งเขาก็จะไม่ระมัดระวังการเดินการวิ่งและก็การพูดนั่นคือความหมายที่เชื่อมโยงกันหรือเปล่าว่าเราจะไม่ระมัดระวังกับการเดินหรือการกระทำใดๆก็ตามที่เรามักจะไม่เคยล้มเหลวกับมันและผลพลอยได้แล้วก็ผลที่มันตามมามักจะมีผลกระทบต่อชีวิตเรามากที่สุดบางคนประสบความสำเร็จโดยปราศจากเป้าหมายโดยปราศจากความหมายของชีวิตที่ดีผมจึงเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยมากว่าอย่าฝากความหวังไว้กับสิ่งที่มันเลื่อนลอยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างเช่นการฝากความหวังไว้กับลูกการฝากความหวังไว้กับพ่อแม่ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงโดยช้า แต่แน่นอนคุณควรจะมีแผนสองบางคนลูกอาจจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรบางคนพ่อแม่อาจจะจากเราไปก่อนที่เราจะนึกฝันเอาไว้อีกทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเถนตรงการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นมาเราย่อมเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้แน่นอนความล้มเหลวเกิดขึ้นเราจงเรียนรู้มันให้เร็วและจงเรียนรู้ก่อนที่อะไรอะไรจะสายเกินไปไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็จะถาโถมที่ตัวเราและทำให้เรารับปัญหามันไม่ไหวความล้มเหลวที่เกิดขึ้นแต่เนิ่นๆดีกว่าจงเรียนรู้ที่จะปีนต้นไม้จงเรียนรู้ที่จะล้มจากต้นไม้ดูบ้างนั่นคือความหมายแท้จริงที่ผมกำลังจะสื่อสารและอยากให้ทุกคนปีนต้นไม้อย่างเก่งกาจเพื่อให้เราจะไปสอนผู้คนรุ่นหลังต่อไปผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ